ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอต้อนรับกับชาวราศีเมษทุกท่าน ก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านเข้ามารับฟังคลิปประจำของเราในวันนี้ วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตาราศีของชาวราศีเมษกันว่า ภายในช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ภายในช่วงของเดือนมกราคมซึ่งเข้าสู่ในปีใหม่แล้ว ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการทำมาหากินนั้นจะมีความโดดเด่น อย่างเห็นได้ชัดประกอบกิจการอะไรก็จะมีความสำเร็จ ท่านเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและมีความพยายามทำอะไรก็ตั้งอกตั้งใจทำอย่างเต็มที่ ชาวราศีเมษในช่วงนี้ก็เปรียบเสมือนนาฬิกา ท่านเดินหน้าอยู่ตลอดแบบเข็มนาฬิกาก็มีเวลาเดินหน้าอย่างเดียวไม่มีการถอยหลัง ชีวิตของชาวราศีเมษอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านก็มีความมุ่งมั่นและมีความเชื่อมั่นในตัวของท่านเอง ท่านก็มีความสำเร็จและมีความสุขในเรื่องของการทำมาหากินในช่วงนี้ ถือว่าท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงของเดือนมกราคมนี้ชาวราศีเมษนั้นจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จและจะมีคนให้การสนับสนุนท่าน โดยเฉพาะในเรื่องของการงานช่วงนี้ท่านจะได้ทำงานที่ดีๆไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบาหรือว่าเป็นงานรับจ้างก็แล้วแต่ในช่วงนี้ถือว่างานนั้นจะมีเข้ามารอท่านอีกมากมายในช่วงนี้ในเรื่องของการงานจะมีความสำเร็จอย่างสูงชาวราศีเมษนั้นในช่วงของเดือนมกราคม ในนี้จะมีดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีเมษประสบกับสิ่งดีๆในช่วงนี้เหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรเกี่ยวกับในด้านของการค้าขายก็ดีแต่หากว่าท่านค้าขายไม่ว่าจะขายอะไรในช่วงนี้ตัวของท่านจะมีความสำเร็จจะร่ำรวยจะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเกิดมาวันๆท่านจะมีเงินเข้ามาหาท่านหลายช่องทางเรียกว่าในเรื่องของการเงินนั้นจะมีมาอยู่ตลอดในช่วงนี้ ผิดกับในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนนั้นท่านเคยลำบากลำบนทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จมีแต่ติดขัดอยู่เสมอการงานก็ไม่รุ่งเรืองทำแล้วก็แทบจะไม่พอใช้จ่ายในช่วงก่อนนั้นชาวราศีเมษต้องลำบากลำบนมาตลอด พอมาเข้าสู่ในช่วงของเดือนมกราในช่วงต่อไปนี้ดวงชะตาของชาวราศีเมษจะลืมตาอ้าปากได้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าขยันขันแข็งชอบทำงานชอบลุยงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ ท่านมีงานทำขอให้ท่านตั้งอกตั้งใจท่านเป็นคนขยันบุกเบิกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการงานดีการเงินก็จึงมีตามมาดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นในช่วงของเดือนมกราคมจะไม่ตกต่ำ จะทำอะไรมีคนให้การสนับสนุนท่านถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้องเขาก็มีเจ้านายคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือท่านทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของการทำงาน ไม่ว่าท่านจะเป็นราชการหรือจะทำงานรับจ้างก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างสูงเป็นที่ ภาคภูมิใจทำอะไรก็มีคนให้เกียรติให้กำลังใจท่านในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็จะมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษในช่วงนี้มีอีกระยะหนึ่งในช่วงของเดือนมกราคมซึ่งในวันที่2จะมีดาวพระพุธนั้นย้ายเข้าสู่ในราศีธนูจึงทำให้ดวงชะตาของชาวราศีเมษตั้งแต่นั้นมา ก็รู้สึกว่าดวงชะตาของท่านดีขึ้นเรื่อยๆท่านจะพบปะอะไรกับใครในช่วงนี้ก็ถือว่าดีเขาก็ให้กำลังใจและให้ข้อคิดเห็นกับตัวเราเรียกว่าเราพึ่งพาอาศัยเขาได้ เขาก็ไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรกับเราในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตานั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่14จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมังกร อันนี้ก็ทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีงานทำที่ดีบางท่านนั้นอาจจะไปหางานใหม่หรือว่ามีการเปลี่ยนงานก็จะได้งานที่ดีเข้ามาอีกเช่นเดียวกันบางคนว่างงานอยู่มาเป็นเดือนๆหรือว่าว่างงานมาหลายสัปดาห์ในช่วงนี้ท่านจะมีงานเข้ามาหาท่าน ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็รู้สึกว่าจะดีไปหมดทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษ ในช่วงของเดือนมกราคมนี้อยู่ในจุดยืนที่ดีต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 20 นี้นั้น ชาวราศีเมษก็จะพบกับสิ่งดีๆอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านจะร่ำรวยบางคนนั้นก็จะมีเงินมีทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำโดยที่เรียกว่าท่านมีโชคได้รับทรัพย์จับเงินก้อน ทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีมั่งมีเงินทองในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นดีแล้วท่านจะทำอะไรก็ให้ท่านตัดสินใจทำได้เลยในช่วงนี้ชาวราศีเมษต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 25 จะมีดาว อังคารเข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้ชาวราศีเมษจะต้องระวังบ้าง ในเรื่องของการทำงาน ถ้าหากว่าท่านทำงานอยู่กับส่วนรวมวันนี้ท่านระวังอาจจะมีการกระทบกระทั่ง หรืออาจจะทำงานแข่งแย่งชิงดีกันหรืออาจจะมีคนคอยไม่หวังดีกับเราให้ท่านระวังไว้ในช่วงของวันที่ 25 ที่มีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีเมถุนนี้นั้นให้ท่านระวังในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องทรัพย์สินเงินทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้อาจจะมีการขาดหล่นหรือว่าตกหายให้ท่านระวังเขาไว้บ้างในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองอันนี้เราก็ขอเตือนกันไว้และอีกอย่างหนึ่งอย่าให้ใครมาขอหยิบขอยืมสิ่งของอะไรของเราที่จำเป็นไม่ควรให้เขาก็อย่าไปให้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีคนในครอบครัวอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้อาจจะมีการเข้าใจผิดหรือว่าอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ให้ท่านระวังและใจหนักๆเอาไว้ใครมาพูดจาอะไรหรือว่ามาใส่ร้ายอะไรกับเราในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้และอีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าเราอยู่ใกล้ชิดติดกันกับบ้าน ที่ใกล้ชิดติดกันอันนี้ท่านระวังอาจจะมีปากมีเถียงกันได้ในเรื่องสิ่งของที่มาวางกีดฝางหรือว่ามาวางฝังทางหรือว่าวางล้ำเกินเขตแดนอะไรอันนี้ให้ท่านค่อยๆพูดค่อยๆจา ถ้าหากว่าเราใจร้อนอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็ได้สำหรับคนที่อยู่ร่วมกันหรือว่าอยู่ข้างเคียงกันในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีเป็นปากเป็นเสียงกันได้อีกหลายอย่างในเรื่องของการเข้าใจผิดกันอีกเช่นเดียวกันอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของสัตว์เลี้ยงถ้าหากว่าเรามีสัตว์เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อย่าให้ไปรบกวนซึ่งกันและกันจะเป็นการดีถ้าหากว่าไปรบกวนอาจจะมีการทะเลาะเกิดขึ้นในช่วงนี้แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 28 นี้นั้น ในช่วงนี้ดวงชะตาราศีของชาวราศีเมษก็จะกลับมาดีขึ้นในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จดังใจที่ท่านนึกและต้องการถ้าหากว่าท่านลงทุนเกี่ยวกับในด้านของการค้าขายท่านจะขายดิบขายดีมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะต้องขยายกิจการอีกหรือว่าท่านจะไปเปิดกิจการใหม่ๆอีกได้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมาดีแล้วท่านจะทำอะไรก็มีผลดีกับตัวของท่านถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับจ้างรับเหมาก่อสร้างหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้จะมีคนใช้บริการท่านอย่างมากมายฝีมือฝี ฝีไม้ลายมือของท่านก็เก่งในเรื่องของการก่อสร้างไม่ว่าท่านจะสร้างตึกสร้างบ้านอันนี้ก็ถือว่างานของท่านจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆชาวราศีเมษนั้นก็ถือรู้สึกว่าในช่วงนี้ในช่วงต่อไปนี้จะมีแต่โชคแต่ลาภเข้ามาหาท่านอยู่เสมอในช่วงของวันที่ 28 ที่มีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมีนนั้นในช่วงนี้บางคนก็มีโชคลาภได้จับเงินหมื่นเงินแสนและบางคนก็ได้จับเงินก้อนเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้ชาวราศีเมษนั้นจะมีใช้จ่ายอยู่เสมออยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการอยากได้บ้านได้รถหรือจะได้โทรศัพท์มือถือท่านก็สามารถซื้อได้ ในเรื่องของการเงินการทองนั้นในช่วงนี้ถือว่าท่านหาไม่ยากท่านเป็นคนที่ลุยงานงานจึงทำให้ท่านมีเงินมีทองอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้จะมีคนมาหาท่านอีกมากมายในช่วงนี้ให้ท่านช่วยเหลือบ้างอะไรบ้างในช่วงนี้แต่ก็ให้ท่านดูให้ดีเสียก่อนบางคนก็อาจจะเข้ามาหลอกลวงเห็นเรามีเงินมีทองอาจจะมาพูดจาโน่นพูดจานี่ให้เราเข้าใจผิดอาจจะต้องเสียเงินเสียทองให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงนี้ และมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่30นั้น ในช่วงของเดือนมกราคมก่อนที่จะสิ้นเดือนมกราคมนี้ภายในวันที่30จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีกัน อันนี้จะมีดีปะปนกับสิ่งที่ท่านต้องระวัง ในด้านความดีนั้นก็คือท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่าน ไม่ว่าท่านอยากได้งานแบบไหนท่านก็จะได้ในช่วงนี้บางคนเบื่องานเก่าๆออกไปหางานใหม่ท่านก็จะดีท่านก็จะมีงานทำท่านจะไปซื้ออะไรหรือว่าไปทำอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จได้ดีการเงินการทองก็จะมีเข้ามาหาท่านถ้าหากว่าท่านจะเป็นเซลล์ขายของหรือว่าจะเป็นคนที่ประชาสัมพันธ์พูดจาอะไรก็จะมีคนเชื่อฟังในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็จะไม่ติดขัดอะไรทั้งนั้นในเรื่องของเงินทองก็จะมีเข้ามาหาท่านหลายช่องทางอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านมีดีกับมีไม่ดีปะปนกันสิ่งที่ไม่ดีก็มี ในช่วงนี้ท่านอาจจะต้องระวังในเรื่องของสุขภาพหรือว่าพรานามัยอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นอย่างกระทันหันก็เป็นไปได้ในช่วงของวันที่ 30 ที่มีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีกันนั้นบางคนก็ไม่สบายปวดโน่นเจ็บนี่บางคนที่มีโรคประจำตัวก็อาจจะกำเริบเกิดขึ้นได้ท่านระวังไว้บางท่านก็ให้มันไปพบแพทย์หรือไปพบหมอจะเป็นการดีแต่สำหรับท่านที่สูงอายุก็ให้ท่านระวังอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของการเดินการเหินอาจจะไปหกล้มหรือว่าไปโดนอะไรต่ออะไรเข้าสำหรับท่านที่สูงอายุให้ระวังไว้จะเป็นการดีถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนน อีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างอาจจะเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวเราถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็จะจากหนักก็จะกลายมาเป็นเบาเพราะฉะนั้นในท่านระวังกันไว้บ้างจะเป็นการดีก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านเข้ามารับฟังคลิปของเราในวันนี้ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังดวงชะตาของท่านฟังแล้วถ้าเห็นดีเห็นงามก็กดติดตามไว้แต่ถ้าหากว่ายังไม่ดีก็ให้ท่านเลื่อนผ่านไปและต้องขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ที่ท่านได้คอมเมนต์เข้ามาให้เราได้รู้ได้เห็นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านก็ขอให้ทุกท่านที่คอมเมนต์เข้ามาจงโชคดีกันทุกคนท่านคิดอะไรอยากได้อะไรขอให้ท่านได้ดังใจที่ท่านต้องการและมีความปรารถนาก็ขอให้ท่านอายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี